สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรนสายภูพานนะครับ วันนี้ช่องพระเรนสายภูพานนะครับ ขอพามาชมนะครับ นี่นะครับเลดข้อมือรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ หลวงพ่อช้างนะครับ เตชะปัญโยนะครับ วัดจุกกระเชออยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับโอ้โหนะวัดนี้จะมี โดดเด่นนะเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวรุ่งเรืองกับท้าวร่ำรวยนะวันนี้พามาชม เลดนะครับนี่เลดข้อมือนะครับ ใครสนใจเช่าบูชานี่นะครับมีสายพร้อมเลยนะครับ ใครเป็น นี่นะครับสายท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็คนที่ศรัทธานะครับในหลวงพ่อช้างนะครับ วัดจุกกระเชอนะครับนี่ครับเลดรุ่นแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นเลดรุ่นแรกที่ออกเลยนะครับ ของหลวงพ่อช้างนะครับ ใครสนใจเช่าหาบูชานะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับนี่ครับเลดหลวงพ่อช้างนะครับ วัดจุกกระเชอนะครับ รุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยครับ